สเปนจูเนียร์ถอนชกปาเกียวแล้ว มีรายงานล่าสุดว่า ไอ้ตาปลือ เออโรสเปนจูเนียร์ตรวจร่างกายไม่ผ่าน เพราะทางทีมแพทย์ของคณะกรรมการควบคุมการแข่งขันกีฬามวยของรัฐเนวาดา ตรวจพบว่าตาซ้ายของเขามีภาวะจอประสาทหลุดลอก ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผลมาจากการฝึกซ้อมทำให้เขาต้องขอถอนตัวจากการป้องกันแชมป์โลกรุ่นเวลเทอร์เวทของ WBC IBF กับแมนนี่ ปาเกียว ซูเปอร์สตาร์ชาวฟิลิปปินส์ในวันที่ 21 สิงหาคมนี้แล้ว ทาง PBC และ Fox Sports จึงตัดสินใจสลับให้ปาเกียวใช้สิทธิ์ในการเป็นแชมป์โลกลาพักของ WBA ขึ้นชิงเข็มขัดซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนรุ่นเวลเทอร์เวทของ WBA ที่เคยเป็นของเขามาก่อน จากยอเดนิส อูกัส เจ้าของตำแหน่งชาวคิวบา ในกำหนดเวลาและสถานที่เดิมแทนแล้ว ส่วนทางสเปนจูเนียร์ก็รีบบินกลับบ้านที่เท็กซัสทันที และมีกำหนดการที่จะเข้าผ่าตัดตาซ้ายในวันพุธที่ 11 สิงหาคมนี้เป็นการเร่งด่วน เพราะภาวะจอประสาทตาหลุดลอก และเออโรสเปนจูเนียร์ได้เปิดใจว่า ผมจะกลับมาอีกแน่นอน เจ็บหนักกว่านี้ผมก็ผ่านมาแล้ว ผมรู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้ขึ้นชกกับแมนนี่ ปาเกียวในอาทิตย์หน้า โดยสเปนจูเนียร์กล่าวเปิดใจต่อว่า ผมขอบอกไว้เลยนะครับว่าผมตื่นเต้นมากที่จะได้ประมือกับแมนนี่ ปาเกียว แต่น่าเสียดายที่หมอดันตรวจพบว่าผมมีอาการกระจกตาข้างซ้ายฉีกขาด และบอกให้ผมไปผ่าตัดรักษามันมาก่อน เพราะว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้ผมขึ้นชก พร้อมกับอาการบาดเจ็บที่ตาแบบนี้เด็ดขาด ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมจะกลับมาขึ้นชกอีกครั้งอย่างแน่นอน เจ็บกว่านี้ผมก็ยังผ่านมาแล้ว เออโรสเปนจูเนียร์กล่าวนั่นเอง